โอ้ โหอะไรวะ <laughs> อันนี้เยอะจริง อันนี้เยอะจริง สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ในเกม ExoPrimal Closed Network Test นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ น่าสนใจดีซึ่งผมก็ได้มาทดสอบในวันนี้ก็เลยลองมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค ซึ่งก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมกด start อ่าฮะมา เอาหน่อย เรียบร้อยครับ เริ่มเกมกัน มีเนื้อเรื่องด้วย
People.
นะครับผม
Technology.
ผู้คนเทคโนโลยีนี่คือเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะ
Under threat from dinosaurs.
ซึ่งไม่ เป็นไร
Defending the peace.
ค่อยๆดูก็ได้นะครับ อยากจะเล่นผมอยากจะเสพเกมมากกว่า
IBS.
gameplay มากกว่านะ ว้าว เข้าเกมมาแล้วนะครับ มี Pilot Suit Color อ๋อ มาถึงก็มีปรับสีสัน เอ้ย ชอบเลย อ๋อ ต้องสร้างตัวละครก่อนใช่ไหมเฮ้ย ภาพเกมทำมาดูดีเลยนะ ตัวละครมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ดูดีอยู่ อันนี้แล้วกัน วัดอ๋อ ต้องกดเซตก่อนใช่ไหม <laughs> ตกใจ เฮ้ย <laughs> อันนี้อย่างเท่ อ๋อ คือแบ่งกันไปเลยใช่ไหมผู้ชายผู้หญิง อันนี้ละกัน ต้องกดเซตด้วยใช่ไหมอ๋อ เลือกสีตาได้ด้วยนะฮะ ทรงผม เฮ้ย โอเคอยู่นะ อันนี้แหละฮะ แล้วก็นี่เลย ชมพูจัดๆนะ <laughs> ไว้หนวดไว้เขา <laughs> โอ้โห ปั่นจัดยาเลยครับ ยาเลยครับ เมคอัพ มีเมคอัพด้วยนะฮะ อันนี้แล้วกัน น่าจะดูกลางๆ มีรอยแผลด้วยนะครับ ก็จะให้ดูระบบด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ไม่ใส่แล้วกัน อันนี้ Pilot Suit เนาะ โอ้โห เนี่ยเลยเด่นจัดนะฮะ ม่วง โอเค อันนี้คือเสร็จแล้ว แค่นี้เลยใช่ไหม ซึ่งตอนที่ผมทดสอบนี่เป็นเวลาประมาณ 8 โมงเช้านะครับ เฮ้ย
Data logging complete.
คอมพิวเตอร์เหรอ
Please proceed to the firing range.
อ๋อ ต้องฝึกก่อนใช่ ไหม
You will now take an Exofighter aptitude test.
เราจะใส่ Exo Fighter Test นะ ครับ
Leviathan will provide instructions for operating exosuits.
ริเว ทาน เฮ้ย ผมว่า
Do not deviate from Leviathan's guidance.
อันนี้เท่อยู่นะกำลังซิงค์เอ้ย มีการแบบ เหมือนจะพูดนะตัวละครจะพูด <laughs> แต่ไม่พูดนะโอเค มา
I am Leviathan, your IDS supervisor.
มีการฝึก ครับ ว้าว ภาพโอเค เลย
Watcher drones ensure your safety by monitoring your performance.
อันนี้คือเราต้องฝึกยิงก่อนใช่ไหม
We want the specified location.
ฝึกก่อน ซึ่งผมว่าพวกนี้ก็ฝึก
Maintain course over and around environmental obstacles.
ธรรมดาเนาะกระโดดอะไรต่างๆนะฮะ ก็ถ้าไม่มีอะไรสำคัญเดี๋ยวผมก็ตัดออกแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา
Fire at the targets.
มีคลิกขวาซูม โอเค ตามหลักทั่วไป
Try sprinting to move more quickly as you head to the next area.
ของเกม left shift เป็น วิ่ง โอเค
Your skills.
เฮ้ย ฝึกยิง แล้วว่ะ ฝึกยิงแล้วว่ะ
Hope you like dinosaurs.
Every IDS exosuit features unique abilities.
อ๋อแค่นี้เหรอ ฝึกยิงอยู่ฝึกยิงอยู่นะครับ
The Deadeye to eliminate the raptors.
อ๋อมีระเบิดด้วยอ๋ อ
Craft chips may appear throughout the mission.
คลิก ขวาแล้ว E
That's our way of saying thanks.
ก็กด แปลกๆอยู่เหมือนกัน
Retrieve the chip. Go on.
เล่นได้เล่นได้ Control
Craft chips allow you to place craftable assets at your discretion.
อ๋อมี การ อ๋อสร้างเกาะ กำบัง
Walls stop enemy attacks while allowing allied attacks to pass on their very lethal way.
โอเค โอ้ระบบก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Providing new targets. Every exosuit has a powerful overdrive ability.
โอ้
Let's give it a try.
ยิง
Fire Deadeye's cluster salvo to the wall and eliminate the raptors.
มี overdrive โอ้ ultimate วะเนี้ยเอ้ย
Deadeye training complete.
ไปอย่างเท่ อันนี้อย่างเท่
Swap exosuits at any time via the suit change option.
กด T สู่ change อ๋อเปลี่ยน ได้เป็นแท้ง
Now swap to the roadblock model.
เฮ้ย โอ้ยมีตอนเป็นคนด้วยเหรอ
The roadblock model features a state-of-the-art shield.
เฮ้ยอุ้ยไอเท่อันนี้เท่
Utilize your standard attacks to eliminate targets.
Let's rock โอ้ไรฮาร์ดอ๋อไม่ใช่โทษทีอันนี้คืออ๋อต่อยระยะใกล้ ระยะประชิดนะเป็นแท้งเป็นระยะประชิดนะฮะโอเค เออสายบวกนั่นเอง เอ้ยตายเลยเพื่อน
Roadblock.
<laughs> อ๋อ shield blast ก็คือเป็นการเอา
Now that's innovation.
shield พุ่งชนใช่ไหม
Roadblock training complete.
มี shield บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
Rigs mean more abilities, fewer headaches.
โอเค
The cannon rig is perfect for
เลื่อนหาย ไป 200แล้ว F
eliminate targets using the cannon rig.
อ๋อมี ปืนยิงด้วยนะครับ
Dress for the job you want to survive.
โอ้ ผมว่าน่าจะสอนทุกอาชีพแหละเพราะว่าอาชีพมันมี
Match your gear to your mission.
ประมาณ 4 อาชีพนะฮะ
Now change to the Witch Doctor model.
เป็น support ครับจริงๆผมว่าไม่ได้สีละดูจากจำนวนน่าจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้ เป็นสาย heal
Paralyze Saurian targets.
สาย heal แน่นอน
Want to try?
นะครับ
Use paralysis to stop the targets.
อันนี้คือยิงเหรอ อันนี้ทำอะไรวะ อ๋อระยะประชิดเหรอ อ๋อเป็นปืนช็อตนะฮะ อ๋อ
Witch Doctor's repair field projects a soothing beam to heal and repair allies.
<laughs> damage ดูเบาๆ เป็น heal นะใช่ไหมเป็นถือคาถา heal นะครับ
Activate repair field now.
Repair field now heal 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 ให้เพื่อนโอเค หน้าที่ก็น่าชัดเจน นะครับเกมนี้
Use the feed ability to repair your ally.
อันนี้คือ
The Dominator is the last word in dinosaur control.
<laughs> โยนฮิวนะโยนฮิวโอเค
Equipping the Dominator allows you to command dinosaurs in combat.
ฮิวแบบ พุ่ง แบบ เกาะ เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไหม Pick up
Activate your Dominator and try summoning a
Dominator
T-Rex.
spawn T-Rex เหรอ เฮ้ย เฮ้ย support น่าเล่นแล้วครับอย่างเงี้ยคือเราเป็น T-Rex เลยเหรอเฮ้ยเจ๋ง
Use your non-consensual ally to eliminate your targets and crush your legends.
เฮ้ยนี่เจ๋ง นี่แน่ แล้ว เป็น T-Rex แล้วก็มาตีเพื่อนกันเองอะนะ กด Z เนี่ยแหละ ultimate วิกระโดดกัด ตียากอยู่นะ <laughs> ตียากอยู่นะฮะ กด E นี่อะไรอะ อุ้ย มีตีหินใส่ด้วยเหรอโอ้ยเจ๋ง
To exam complete.
เรียบร้อย น้องทีเล็กตายแล้ว
Please wait while your score is calculated.
แอก ฝึกเสร็จแล้ว นะครับ
As a new exofighter,
โอ้โหตัวละคร เราดูดีใจ
IBIS will be assigning you to an extremely safe.
มาก ไป อยากเล่นแล้วฮะอยากเล่นแล้วอ่ะโอเคน่าจะได้เล่นของจริงแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นการฝึกเนาะ Join the Mission นะครับโอเคไหนลองดูซิ Dino Survival มันสามารถดู option ได้ไหม อุ้ยภาพโอเคเลยนะนี่ตัวเราแน่นอนเลยเนี่ยยืนอยู่ option หน่อยสิผมขอมาดูภาพหน่อยแล้วกันนะครับก่อนจะเข้าไปเล่นนะฮะ ภาพในเกมตอนนี้ Quality ครับ Frame Rate สุด Frame Rate จะปรับโอ้นี่ Medium นะเนี่ยโอ้ Medium นะ High นะครับ Shadow Quality Medium Model Render Medium นะครับ ผมเปิด Frame Rate ไว้ข้างบนแล้วกันนะครับจะได้เห็นกันชัดๆซึ่งภาพในเกมแค่ไหนผมเอาแค่นั้นแล้วกันนะครับยังไม่อยากปรับเยอะมากเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า อ่ะโอเค ไปครับลุย ซึ่งเกมนี้การต่อสู้จะเป็นแบ่ง2ทีมด้วยนะ คือสู้กันด้วยแล้วก็มีทั้ง สู้กับในส่วนของไดโนเสาร์แล้วก็สู้กันเองด้วยแล้วก็จะมี quest อะไรประมาณนี้ก็คือเป็น ไม่ได้ว่ายิงกันแต่ไดโนเสาร์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับมียิงกับคนด้วยนะครับ ถึงมีแปลงร่างเป็นทีเล็กนั่นแหละ <laughs> เจอห้องแล้วครับผม อุ้ยเข้าห้องแบบเท่อยู่นะ ห้องแบบได้อยู่นะฮะ ว้าว เท่จัดๆว้าว การเข้า เกมการอะไรมันอลังการมากอ๋อเนี่ยสองฝั่ง
I am the advanced artificial intelligence Leviathan. I require exofighters for a live combat exercise.
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน อ๋อเราสามารถ เนี่ยเกมนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดใช่ไหม
This is a two-team competitive scenario.
เนี่ยเปลี่ยนเป็น แท้งอุ้ย assault อ๋อหรือ
The first team to complete all of the assigned objectives
อ๋อนี่คือเลือกอาวุธได้ด้วย cannon Sapper อันนี้สายระยะประชิดแน่เลยฮะ ว้าว ผมต้องเรียกชิดไหมล่ะมันเหมาะสำหรับผมอยู่แล้วยิงกันก่อนไหมล่ะเพื่อนยิงก่อนไหมล่ะยิงก่อนไหมล่ะยิงก่อนเปล่า ยิงก่อนไหมล่ะ
Combat setup.
ลุยแล้วครับ warp แล้ว
Brace yourselves for interdimensional travel.
warp แล้ว อ้าวมีคน ไม่ warp มา warp ช้า warp ช้า มาแล้วครับได้เล่นละ
Interdimensional transfer complete.
อุ้ย
The wargame will begin shortly.
อ๋ออยู่ที่เดียวกันเลยเหรอ
Have a super day.
เกมแรกนะทุกคนนะ ไปครับ
You will now engage in a dinosaur combat test.
ภาพผมว่าโอเคนี่คือภาพระดับกลางนะทุกคน
Exofighters, follow the Watcher.
<laughs> นี่คือกลางนะ FPS อยู่ประมาณ 96 นะครับ บอกแล้วปรับผมเล่นภาพตามนี่เลยมี
Initiating dinosaur cull mission.
G ดู mission ด้วยนะฮะ
Preparing combat area.
Join the mission นะฮะ
Please wait. Follow the Navlog and join the mission.
ว้าว ต้องยิงเหรอเฮ้ยมาก่อนเลยมาก่อนเลย ยิงก่อนเลย reload เอาไปเลยนี่ล่ะ ยิงครับยิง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 
Summoning Raptor.
Eat this take this เอาไปเลย นี่คือมันมีบอกจำนวนด้วยใช่ไหม อู้เยอะเยอะเยอะอยู่ F นี่คืออะไรอ่ะ เอออ๋อยิงไงนี่ใช่ไหมยิงเป็นกระสุน เอาไปเลยนี่ล่ะ กระเด็นกระดอน
Summoning raptors.
มี raptor อีกแล้วได้เลยเพื่อนมาเลย ยิงได้หมดอ่ะไม่ยาก สวยเพื่อนด้วยดาว P นี่อะไรวะ Q อ๋อ Q เป็นการ กลิ้งตัว อัดหน้าเข้าไปโอ้เพื่อนเรา ระยะประชิด บึ้มอ้าว เรียบร้อย quest แรก
You are completing objectives slower than the enemy team.
อ๋อ quest แรกเสร็จแล้ว
Follow the Watcher.
เราช้ากว่า enemy team เหรอ
Proceed to next mission.
อ๋อ ไปที่ next mission ครับก็คือทำ
Initiating dinosaur call mission.
quest เหมือนกันใช่ไหม ทีมหนึ่งมีคน5คน
Preparing combat area. Please wait.
โอเค
Summoning gas neosaurs.
ไปเลยครับยิงครับ
They will explode when defeated or if you get too close.
ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่ Eat this ยิงเข้าไปมาครับ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ ระเบิดระเบิดแน่ดูจากสภาพระเบิดแน่ เพื่อนเราฮิวเพื่อนไปฮิวแท้งเถอะเราไม่มีโดน
Summoning raptors.
damage แล้วเราของจริงโอเคเรียบร้อยหมดปะ
Summoning sniper neosaurs.
มาครับมาครับ
These enemies attack from long range using energy waves.
เฮ้ยมี ศัตรูระยะประชิดระยะไกลด้วยเหรอ อุ้ยไดโนเสาร์
Exosuits with long-range attacks should prioritize these targets.
ระยะไกล โอเค อ๋อนี่คือเพื่อนเราดูดให้ใช่ไหม ยิงเลยเพื่อนยิงเลยยิงเลยผมยิงเอง ผมว่าอาชีพนี้คนไม่ค่อยเล่นกันปะ
Summoning raptors.
<laughs> So many raptor
Summoning gas neosaurs.
อ๋อมี คือมันต้องมีอะไรนะเป็นอาชีพของตัวเองอะ
Summoning sniper neosaurs.
ยิงไป sniper แล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย โอเคถอยก่อน ฝากยิงนะเพื่อน ultimate ละหมายังวะ ยังใช่ไหม เออยิงกันหน้าไป โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ Sniper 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 เฮ้ยเพื่อนล้มเหรอ
You are completing objectives slower than the enemy team.
XD Core โอ้
Follow the Watcher.
โอเค Combat Medic
Proceed to next mission.
ไปใน mission ครับ ผมไปเพื่อนเราโหดทำไมฝั่งหนูเขาโหดจังวะดูดิ
Initiating dinosaur cull mission.
อ๋อคือต้อง เคลียร์ให้ทันใช่ไหม
Preparing combat area. Please wait. Summoning a Triceratops.
มาเต็มตัว ต่อไปเป็นไทรเซราทอปนี่ผมเห็นอยู่เห็นศัตรู
It is dangerous to attack a Triceratops head-on.
ยิงครับไม่ใช่เรา <laughs> โอเคมา โอ้ยิงยังไงอ่ะ อ๋อต้องยิงข้างๆใช่ไหม ไทรเซราท็อปเอ้าไทรเซราท็อป ยิงก่อน ต้องยิงจุดอ่อนมันนี่จุดอ่อนอยู่ไหนวะ คือข้างหน้ายิงไม่เข้าครับต้องยิงข้างหลังยิงข้างหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง อัดตูดไทรเซราท็อปโอเค ยิงครับอ๋อต้องให้เพื่อนเราแทงไปเพื่อนเราแทงเพื่อนเราแทงเพื่อนแทงไม่ยากไม่ยาก ultimate จะมาแล้วดีกว่า ultimate จะมาละ70 วิ จะมาเหรอ70 วินี่คือจะมาเหรอ <laughs> เอ้ย ยิง สวยโอ้โห damage 900ระเบิดนี่จำเป็นมากกว่าผมว่า เรียบร้อยเพื่อนสวย ไทรเซราท็อป
You are completing objectives slower than the enemy team.
สวย นี่อัดหน้าทีโอ้ย ตัวละครมีแบบเลือดกระฉูดด้วยนะ เอาเพื่อนเราเปลี่ยนตัวละเปลี่ยนเลยเพื่อนผมขอเล่นตัวนี้แล้วกันนะ โอ้ฝั่งหนูเข้าไปไวมากเลย <laughs> เราช้าไปเลยครับ
Initiating VTOL defense mission.
คือรอบแรกที่ ผม test ไม่ทันคือเขา test ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอ่ะ
Preparing combat area.
ผมไม่ทันจริง
Please wait.
test 7 โมงแล้วนะ7 โมงถึงกี่โมงไม่รู้ดูไม่ทันครับ
Summoning Raptors.
แต่วันนี้น่าทันละวันนี้ ดูเวลาถูกละ Raptor ultimate จะมาแล้วนี่หว่า เคลียร์รวดเร็วเคลียร์รวดเร็ว
Summoning Raptor.
ยิงเข้าไป โอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน อ๋อเพื่อนเราเคาะเพื่อให้ศัตรูมาตีเพื่อนไงอ๋อโอเค ultimate จะมาละ ultimate จะมาละ อุ้ยเยอะมากอ่ะ เยอะมากนะฮะ โอเค ultimate มาละ ultimate มาละอุ้ยเยอะเยอะเอาสักหน่อยแล้วกันยิงครับ
Dinosaur card.
อ้าว
You are completing objectives slower than the enemy team.
อ้าว ultimate ทำไมเนี่ย เอ้า ultimate หายหมดเลย
Proceeding to next mission.
defense ต่อใช่ไหม โอ้โหเพื่อนเราเน้นเคาะเน้นเคาะเรียก
Summoning Pteranodons.
มาเป็นเธอ อันนี้เหรอตัวบินเหรออุ้ย ได้เลยได้เลย อัดหน้าไปครับอัดหน้าไปครับ เกมนี้ไม่มีสลับฝั่งยิงใช่ไหม ยิงไปครับยิงไปยิงไปยิงไป อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ไม่ยากไม่ยากอ๋อติ๊กได้โอเคติ๊กได้ฮะติ๊กได้ แต่เกมที่มันต้องเล็งคลิกขวาเล็งแล้วอ่ะมัน
Summoning gas Neosaurs.
จะก็ติ๊กลำบากนะ
Keep dinosaurs away from the VTOL to avoid major damage.
โอเค thank you อ๋อฟื้นเลือด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้ว ต้อง รักษาระยะไว้ตัวแก๊สเนี่ย
Summoning gas Neosaurs.
มันระเบิดตัวเองได้
Summoning sniper Neosaurs.
เฮ้ย sniper แล้วเหรอ
Exterminate incoming hostile targets.
เอาไปเลย
If you fail to defend the asset,
อัดหน้าไป ครับ โอ้
you will be forced to repeat the exercise.
เดี๋ยวถอยก่อน reload มันระเบิดแล้ว
Dinosaur card.
Sniper เอ้าใครตาย
You are completing objectives slower than the enemy team.
อะไรวะ โอ้ฝั่งนู้นเขาเรียก T-Rex แล้วอะ
Proceeding to next mission.
โอเคเอาผมลืมเลยอะ X เราสามารถอันนี้ได้นี่หว่า
You have acquired a wall. You can place barricades in the combat area.
ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรอะ T-Rex เหรอ
Summoning a T-Rex.
T-Rex ว่ะ
A T-Rex can be dangerous, even from a distance.
ใช่ด้วยครับ ultimate ใช้ไปทำไม เนี่ย ยิงก่อนเลยยิงก่อนได้เปรียบ T-Rex น่าอยู่ ulti ไอ skill ที่หน้า
Summoning Raptor.
อัดหน้าไปครับไม่โดน Fire the hole T-Rex กับเพื่อน T-Rex ก็มา T-Rex ก็มา อัดหน้า T-Rex ไปดิครับผมบอกเลยว่าอย่างแรงอย่างแรง ยิงครับยิงผมก็คือเราต้องแข่งกับศัตรูด้วยใช่ไหม grenade เอา grenade เอาสวย กด T-Rex ก่อนกดหน้า T-Rex อย่างเดียวตอนนี้ ครึ่งหลอดแล้ว T-Rex ครึ่งหลอดแล้ว ยิงช่วยเพื่อนด้วยยิงช่วยเพื่อนด้วย อย่าเพื่อนอย่า อัดหน้าไปครับ reload T-Rex ใกล้ละ T-Rex ใกล้ละ ใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วตายละ ตายโอเคสวย สวยอัดหน้าที T-Rex สามศพสาม ศพโอเค
Dinosaur car complete.
เรียบร้อย เคลียร์
You are completing objectives slower than the enemy team.
เอาเพื่อนเราเปลี่ยน เป็นตัวยิงไกลกันหมดเลยเว้ย <laughs> กันอีกแล้วเหรอ
Proceeding to next mission.
อยากลองเปลี่ยนอาชีพบ้างอะเปลี่ยนอาชีพ แล้วมันจะเสียนี่ไหม
Increasing hazard level to maximum.
อุ้ย
Carnage module online.
อะไรอะ
Consider this superior dinosaur threat an opportunity for professional growth.
ซูพิ อะไรคือมันจะมาเยอะเหรอ
Prepare for battle.
อยาก ลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้บ้างอะ เอ็ดแคนนอน ลองไหม อุ้ย
Raptor Super Swarm incoming.
โอ้โห อะไรวะน่า
If you are unable to prepare in time,
โอ้โห
your death may be authorized.
เกิดอย่างเยอะเกิดอย่างโอ้โห
Good luck.
โอ้โหอะไรวะน่า <laughs> อันนี้เยอะจริงอันนี้เยอะจริง โอ้โห มาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับไม่ได้ เปลี่ยนแล้วครับตัว
The enemy team has progressed to the final mission.
ยิงมาก่อน
Act quickly to close the performance gap.
กระเด็นเอา ยิงไป โอ้โห โอ้โหเยอะอันนี้เยอะอยู่ อ๋อเพื่อนเรายิงช็อตเพื่อนเรายิงช็อตช่วยยิงอยู่เพื่อน200กว่าตัวแล้วตอนนี้200กว่าตัว200กว่าตัวกดค้างไปกดค้างไป มันต้องซูมก็ได้ระยะนี้ อัดหน้าไปครับ grenade เอา
Help me.
grenade เอาสวย
Your chances of survival are less than 10%.
ultimate จะมาแล้วนี่หว่า
You must fight harder than ever if you wish to survive.
เราต้อง อุ้ย skill เพื่อนเหรอ ดันกลับเหรอ ก็มาเลยครับยิงเลยฮะโอ้โหอย่างนี้ มาเป็นหมู่คณะขนาดไหนผมก็ยิงหมดแหละครับสวย
Dinosaur car complete.
เคลียร์ใช่ไหม เคลียร์แล้วเหรอ
You are completing objectives Slower than the enemy team.
โอเค เคลียร์ฮะ ช่างมันครับ จะช้ากว่าศัตรูไม่เป็นไร เอ้ย โอเคยิงมัน
Warning,
อยู่
you will now commence the final mission.
Final Mission
Brace yourselves for interdimensional travel.
อ๋อ นี่ คือ Heal
Prepare for combat.
Capture อ้าว นี่คือ เสร็จแล้วเหรอ
The final mission will be data key security.
ยัง Escort the data key ครับ ไป เอา data key ใช่ไหม
Proximity to the data key will cause it to advance.
Transfer data
Escort it to the objective.
โอเค ไป
If the data key is destroyed, remain in proximity to repair it.
ลุย นี่คือเราต้อง อ๋อ move the payload
The enemy data key
<laughs> move the payload นั่นเอง
has progressed 20%.
นี่ไง อ๋อ มีดัน เพื่อเราดันไป ฝั่งนู้นเขาดันไป23เหรอ เร็วจัง
A Dominator has been generated for your team.
ฮะ เร็วจัง ยิงก่อน reload
Use the Dominator to commandeer a dinosaur and attack the enemies.
เพื่อนเรายิงเรียกอย่างเดียวเลย อึ๊บ
The data key is being attacked by dinosaurs.
อ๋อ นี่ต้องห้ามโดนโจมตีคือต้องดันไม่ให้มันเข้ามาฮะ เราจะดันได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้อง อัดเข้าไป โอเค Grenade เอา grenade เอา reload ยิงไปก่อน ผมเปลี่ยนไอ้นี่แล้วอ่ะ อ๋อ ต้องกดโอเคด้วยใช่ไหม ขอเปลี่ยนหน่อย ขอ เปลี่ยนหน่อยอยากลอง
The data
อยาก ลอง
is being attacked by dinosaurs.
โอเค เป็นร่างแรกก่อน ต้องรอ
The enemy data key has progressed 40%.
โอเค เปลี่ยนสูตร เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตร มา
Escort progress 20%.
เอ้ย สูตรนี้ก็เท่ระยะประชิดป่ะตัวนี้
The data key is being attacked by dinosaurs.
ใช่ระยะประชิดครับ ยิงเข้าไป เอ้ยพี่จอ
I have awarded the enemy team a dominator.
ว้าวว้า วโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
They may invade with a hostile dinosaur.
นี่อ๋อ มีการดัน อ๋อ ตัวนี้มีการดัน โอ เค
The data key is being attacked by dinosaurs.
มาเรียนรู้ไป ด้วยกันครับทุกคน Q นี่อะไรวะ อ๋อ Q เป็นการ dash
Use Zephyr to quickly meet the enemy in melee combat.
เออ เออ
The data key
ช่วยยาประชิด ช่วยยาประชิดเพื่อน
is being attacked by dinosaurs.
นี่ดันออก ดันออก ultimate มาแล้ว ultimate อะไรไม่รู้ อ๋อ ตีไวเหรอ ตีไวเหรอ อ๋อ โอ้อ้าวอ้าว อ้าว ตายเลย
The data key is being attacked by dinosaurs.
อ๋อ <laughs> ไม่เหมาะกับอาชีพ ผม ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่เลย
The enemy data key has progressed 60%.
เออ ไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่เลย <laughs> เรียกว่าเป็นสายแบบ
Escort progress 40%.
assassin อ่ะเออ assassin อ๋อมีเตะด้วยนะครับ คือเอาไว้ชาร์จอ่ะ เอาไว้ชาร์จพวกแบบ นี่เอาไว้ชาร์จพวกเนี้ย
Stay near the data key to escort it and complete the mission.
เนี่ย เราต้องเอาไว้ชาร์จตัวพวกเนี้ย ต้องตาม snipe ใช่ปะใช่ไหมผมว่าอาชีพนี้น่าเป็นอาชีพแบบไล่ฆ่า snipe ป่วนอ่ะป่วนพวกป่วนไดโนเสาร์ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเขา ดันถึงนู่นแล้วเหรอ
The data key is being attacked by dinosaurs.
ไวจัง เออ โอเค โอเค มาแต่ damage มันแรงอยู่นะ เออตีเข้าไปเพื่อนมา อัดหน้าอัดหน้าเข้าไปอัดหน้าเข้าไปอัดหน้าเข้าไป เออตีตีโอเค เออ ใช่ใช่เราต้องแบบอย่างเงี้ย แหละ
The enemy data key has progressed 80%.
เราต้องแบบโอ้โอ้ โอ้กลับไปหาเพื่อนก่อน เฮ้ยใครยิงผมวะ อ๋อฝั่งนู้นก็ยิงเราได้นี่หว่า
The enemy team is on the offensive.
งั้น เดี๋ยว เปลี่ยนก่อนงั้นเปลี่ยนเลย
Fight back.
เปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนกลับเป็นอาชีพเดิมเลย
Escort progress 6.
อ๋อมันยิงเราเราก็ว่าใครยิงวะ เดี๋ยวเจอกันเพื่อน
Deadeye specializes in engaging targets with gunfire
เจอกัน เพื่อน ถ้ายิงกันเนี่ยชอบเลย
enemies.
อ๋อมีเลือดนี่หว่า เพื่อนเราทีเล็กมาละเพื่อนเราทีเล็กมาละ
The enemy team's victory is near.
ยิงไป
Demonstrate the necessary skills to avoid defeat.
reload เออ ยืนนิ่งอย่างนี้ ชอบเลยครับ
Enemy data key has progressed 90%. Consider directly attacking enemy exo.
ยืนนิ่งๆเงี้ยชอบเลยครับ สวยโอเคยิงกันเองละตอนนี้ไม่ยิงกันเองละ
The data key is badly damaged.
เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเล่นทีเล็กเพื่อนเล่นทีเล็กอยู่
Your allies are on the offensive near the enemy team.
สวย สวยอย่าง นี้สวย ยิงกันหน้าไป ตายสวยโอเค นี่คือเพื่อนเราดันแบบอย่างเดียวเพื่อนบอกว่า จะทำอะไรก็ทำไปเราดันให้โอเค มันไปได้ไกลกว่านี้ไหม มันยิงนี่เขาได้ปะ ได้ปะไม่ได้เหรอ โอ้แต่เลือดยังเต็มอยู่แล้วเนี่ย อ๋อมีเวลา10 นาทีฮะศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้ว โอเคให้ยิงกันเองเนี่ยชอบอันนี้ยิงไม่ยากครับ ว่าไงล่ะว่าไงเรา ว่าไงเราคิดว่าผมยิงคุณไม่ได้เหรอ คิดว่าผมยิงคุณไม่ได้เหรอ
Escort progress, 80%.
สักหน่อยไหมล่ะเพื่อนว่า ยิง
A well-balanced combat.
โดนไปด้วยหนึ่งที มาดิครับ มาดิครับ ยิงกดเนี่ยขอให้บอก ดีคอก่อน เพื่อนลุกขึ้นมา เร็ว โอเค ผมอาจจะไม่เก่งกับศัตรูไม่เก่งกับไดโนเสาร์แต่ผมเก่งกับคนครับ สวย อ๋อนี่ไงเราสามารถอะไรทำอะไร ultimate ทำไม ultimate ทำไม โอเค อันนี้ยิงได้ไหม ไม่ได้นะ อะไรทำไมทำไมทำลายเพื่อนทำลายทำลาย มันตั้งโล่ตั้งโล่เหรอตั้งโล่เหรอ กดค้างเลยครับอย่างนี้ไม่ยากไม่ยาก <laughs> ยิงอย่างนี้ไม่ยากโอเคเพื่อนเราฮิวด้วย อุ๊ยอย่า อย่างนี้ชอบเลยอย่างนี้ชอบเลยมาตายครับตายดิเพื่อน <laughs> อันนี้ชอบอันนี้ชอบครับยิงกับคนจะชอบ เฮ้ยแต่เกมไม่ค่อยแหลกนะฮะ อัดหน้าไปครับมันฮิวมันฮิว ฮิวแล้วไง ฮิวแล้วไงล่ะฮิวแล้วไงล่ะ warning มันจะใกล้ถึงแล้ว ยิงกันตัวนี้ก่อน
The data key has reached the objective.
ฮึบ
Beginning preparations for Aerial transfer of the data.
กดค้างไปครับมันฮิวอ่ะมันฮิว
Preparations progress more quickly when multiple exosuits are in the data cube.
อัดหน้าไปครับอุ้ยไทรเซรา ท็อป ไทรเซราท็อปมา
Continue escorting the data.
อัดหน้าเข้าไป มายิงเพื่อนเรา recall เพื่อนได้ปะ
The data
ผมควร recall ไม่ถามจริง
is being attacked by dinosaurs.
โหต้องรอเกิดใหม่ดิ ฝั่งนู้นดันแล้วอ่ะจะถึงแล้วปะ ใกล้แล้วอ่ะ <laughs> อ๋อคือนึกผมว่าอาชีพ support อะถ้าเรียกไดโนเสาร์มาได้อะ ฝั่งคนเล่นลำบากครับ เกิดไกลซะด้วย เกิดไกลอยู่ damage จะมาแล้วอ่ะผมไม่ได้ใช้โล่แล้ว เนี่ย
Combat test complete.
อ้าว
The enemy team fulfilled its objectives first.
ฝั่งนู้นดันถึงแล้วใช่ไหม
You are defeated.
อ๋อนี่คือจบเลย
Repeat,
อ๋อคือทำ quest จนถึงจุดหนึ่งแล้วก็
you are defeated. Permanent downsizing will begin immediately.
โดนกิน
Goodbye.
อ๋อโอ้โห ดีนะเป็นหุ่น แล้วก็ระเบิดอ้าววัด เราก็เป็นคนขับอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอฮะ <laughs> เฮ้ยโอเคนะสนุกอยู่นะ
Wonderful news. You have been granted permission to survive. You are an ideal specimen for a very important experiment.
แล้วเราจะมี ไอ้นี่ไหม อันนี้คือเนื้อเรื่องใช่ปะเราจะมีแบบ เกาะใหม่ชุดใหม่นะเพราะว่าเท่าที่ผมดูน่าจะมีเยอะครับ
Like the simulations.
อ๋อมี MVP ด้วย
Behold, the best exofighters in this wargame.
ฝั่งตรงข้ามครับ โอ้ยเท่จัด อยากชนะมั่งจังเลยครับ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันคร่าวๆครับ1เกม นะก็เป็น1เกมที่ผมว่ายิงกันสนุกดีนะครับแล้วก็น่าจะมีระบบอะไรต่างๆอีกเยอะมากๆนะครับก็ขอบคุณทางแคปคอมด้วยที่ เลือกเรามาเล่นนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆจริงๆก็หลายๆคนก็น่าจะได้เล่นกันนะซึ่งก็เป็นเวลาตอนเช้าด้วยที่ผมบอกนะ วันนี้ก็เน้นให้ดู gameplay กันยาวๆนะครับเป็นหนึ่งเกมที่ผมว่ายิงกันมันดีแล้วก็มี tactic ในการเล่นเยอะแล้วก็ในส่วนของอาชีพน่าจะยังมีอีกเยอะเพราะดูจากตัวกรอบที่เราเห็นกันอะยังมี อีกหลายช่องที่ว่างอยู่แปลว่าตัวละครน่าจะมีเยอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกมราคาเท่าไหร่นะแต่วันนี้พอมาเล่นเกมแรกรู้สึกสนุกไหมผมโอเคกับเกมนะครับรู้สึกว่ายิงกันมันดีแล้วก็มันยิงสะใจอ่ะเน้นสะใจมากนะครับยิงกันแบบโคตรมันคือถ้าเล่นกันเป็นทีมกว่านี้ก็น่าจะอีก feel หนึ่งนะครับแต่โซโล่เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับโอเควันนี้มันเนื้อการไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคน สวัสดีครับ